ของชอบแนวชอบแล้วแต่ผู้มักครับ อ่าลางคนเขามักมาสด้าสามนะเขาล่อเป็นปีเขาก็ล่อล่อปีสองปีเขาก็ล่อไอ้เสมมีรถรุ่นนี้เขาบ่อยากได้แห้งมักแห้งเอารุ่นอื่นบ่เอาบ่มาสด้าสองบ่เอาบ่โตโยต้าบ่เอาบ่ฮอนด้าบ่เอาบ่บ่ครับจะเอารุ่นนี้มักรุ่นแห้งนะรุ่นนี้แห้ง นะอ่าขันลังคนบ่มัก นะลังคนเขาบ่มักนี่ให้จะซื้อก็บ่เอาเป็นบ่
แม่นครับอ้าย
เออเป็นจังซั่นคนเฮาเป็นบ่
แม่นครับ
นะเพราะฉะนั้นนะของมักแล้วแต่คนชอบคนชอบแล้วก็แล้วแต่นะคนมัก คนเฮามักบ่คือกันแม่นบ่
แม่นครับ
นะมื้อนี้ก็เลยนำเสนอ มาสด้า สามแต่งเต็มครับแล้วแต่ผู้มักหลางคนก็หารุ่นนี้อยู่ครับไปเบิ่งกันเลยแต่งเต็มครับเบิ่งน้ำนี่แหละคือจังรถสปอร์ตบ่ แต่งเต็มล้อแม็กสิบเจ็ด สิบแปดโหลดเตี้ยโอ้โหกระจกแคปร่าคาร์บอน นะชุดแต่งรอบคัน นะเบาะหนังรอบคันเกียร์ออโต้วัยรุ่นจ๋าออกใหม่ป้ายแดงเป็นล้าน ไอ้เสียมขายแค่สี่แสนวัยรุ่นจ๋า รถปี สองพันสิบหก เครื่อง สองจุดศูนย์ ดูท่อดิ ท่อไทเทเนียมท่อคู่นะ โอ้โหท้ายยิ่งกว่าแล้วนึกว่าแลมโบกินี่ นะ โอ้โหรถคนสักแก้วด้วย ห้าประตู นะ โอ้โหแจ่มไปไหน นะฟรีดาวทุกอาชีพสีเทาแลมโบด้วยวัยรุ่นจ๋า นะบัตรประชาชนไม่เดียวตั้งแต่เมื่อนี้ฮอดสงกรานต์ปีหน้า ผ่อนห้าพันบาทครับกับมาด้าสามแต่งเต็มพะเนี่ย งามๆเกียร์ออโต้ โฟวินบ่น่ะ
โอ้แล้วมันแอ๋นึกว่าโฟวินตกใจเบิด <laughs> รถเก๋งโฟวินนี่วาย
โอ้โหหนึ่งนิ้วสอดสองนิ้วสอดดูดิ เอาชนหน้ามันยิ่งกว่ารถสปอร์ตเลย มาดูเครื่องครับเครื่องโคตรใหญ่โคตรแรง นะรถเดิมครับไม่มีเฉี่ยวชนรับประกันให้ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ อ้าวตั้งแต่วันนี้ถึงสงกรานต์ปีหน้าผ่อน ห้าพัน หลังสงกรานต์ไปแล้วไปผ่อนราคาเต็มที่ เก้าพัน บาทตลอดสัญญาฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนออกรถศูนย์บาทบัตรประชาชนไปเดียวนะวิธีการจองครับ add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงอ้ายครับเดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคันยันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านพิมพ์คำว่าสุดสุดแล้วก็สุดไกเสมแชร์ไปคุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ว่าไงวัยรุ่น